โอเคครับ อันนี้คือ อี พี ที่สองนะครับ แต่ว่ามันอาจจะรวดเร็วหน่อยเพราะว่าผมถ่ายในวันเดียว ห้าทุ่มแล้ว ผมจะเปลี่ยนแอปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าแอปเมื่อกี้ผมมาเล่นอยู่ดีๆใช่ไหม พอผมปิดคลิป ไอแอปนั้นนะมันจะทำให้ผมออกจาก Roblox ไง แต่อันนี้มันจะทำให้ ผม เวลาเข้ามาที่ Roblox เซิร์ฟมันจะดับ ไหว ผมจะใส่เลนด้วยนะ ไอเกมนี้มันจะทำมัน มัน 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 มันทำให้ยืนอย่างนี้ได้ไม่ใช่ นี่จริงผมตัวสูงมากเลยนะ แล้วผมจะพาไปดูอีกเกมเกมหนึ่ง ผมตัวสูงมากเลย เฮ้ย ออก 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 ออกไม่ได้ ผมไม่เล่นคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าผมจะใช้ไอ้ส้วม ผมจะใช้ประตูส้วมนั้นบินไป
<laughs>
อะไรพ่อ
เก่งอีหลีนะคนนี้ โอ้ย ความจำดีอีหลีคิง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
แล้วพ่อพ่อหอมมันเฉยๆเนี่ยหอม
ทำ ยูทูบ อยู่
อ๋ออ่ะโอเค
ไป อ่า ไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ เมื่อกี้พ่อผมเอง ทำไมมันช้า อ๋อลืม ค้าง ผมจะลองใช้รถ รถคันหนึ่งนะ ผมจะใช้รถคันนี้แทน วัด มันหายไปไหน ผมรู้แล้ว มันนี่เลย มันนี่ มาหากู เอ่อ ผมไม่ใช้รถตู้ดีกว่า ไอ้ตรงนั้นจะมีล้อใหญ่อยู่ แต่ผมไม่เอา ผมจะลองดูก่อน ชึบ ต่อไป เดี๋ยวผมจะเอาประตูส้วมบินไปด้วย ชึบ ผมดูละ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมเอากล้วยมาก่อน ผมต้องไปเอากล้วยผมลืม เพราะว่ากล้วยมันช่วยได้ วัด มันตกมาเร็วจัง คุณจะคิดมากนะคะว่าผมจะพูดว่าอะไร ผมไม่ได้พูดคำนั้นหรอก ผมจะพูดวัดเฉยๆ เปิดซะ ผมไม่ได้พูดคำหยาบในภาษาอังกฤษนะครับ เอ่ย อืม ผมต้องใช้กล้วย กล้วย เขาให้เอาไปใส่หลังรถ อันนั้นเสียงพ่อผมเองนะครับ ไม่ต้องสนใจหรอก เฮ้ย โอ้ย มันนี่เลย ผมจะเอากล้วยไปวางไว้หลังรถ เพราะเขาบอก ถ้ารถ ผมไปดูใน YouTube ถ้ารถไม่มีน้ำมันให้เอากล้วยไปวางไว้ข้างหลังนะครับ เอาไปวางไว้หลังรถ แล้วทีนี้คุณลองขับดูมันจะขับได้นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมาเลย ยังไม่สามารถใส่ได้นะ เพราะฉะนั้นผมต้องประกอบก่อน ผมจะวางมันไว้ก่อนนะ อันดับแรกผมต้องมีล้อ วัด อ่ะงั้นมันมานี่เลยมา เอ้า ทำไมมันยืดยาวจัง ไอชิป ตัวลอยดีนะ ลงมานี่เลย ปล่อย เอามานี่ เฮ้ย เค ขึ้นมานี่เลย เอา ผมว่ามันติดแล้ว เฮ้ย วางลงปา น่า มันตกแล้ว มันตกผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ มานี่ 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 รถคันนี้มันทับทำไม เออ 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 อันนี้ ไม่ใช่ ผมต้อง สร้างรถอันนี้ให้ได้ก่อน ถ้าผมสร้างเสร็จแล้ว ผมถึงจะสามารถใส่กล้วยได้ ผมจะเอาอาจารย์ผมไปด้วย ก็คือ อาจารย์ อาจารย์ที่ไปได้เร็วที่สุดก็คือ <laughs> อาจารย์นั่นแหละ คุณ ผมล้อเล่นอ่ะ ก็ ก็แค่
ไปบูชารับของขวัญจะได้รับหนึ่งแสนหยวนฮะนี่มันอะไรเนี่ย ตอนนี้ตระกูลซุนต้องมีปัญหาอะไรบางอย่าง
ก็แค่
แค่หาหญิงสาวคนหนึ่งมารับ
ฝาส้วม พ่อล็อกบ้านยัง
ทำก็เท่านั้นเอง
ล็อกเลยใช่ไหม
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้หรอกนะครับท่านอาจารย์ พวกเราไม่สามารถไปบังคับคนอื่นได้ นี่ศิษย์พี่การมองของท่านทำให้ข้ากลัวแล้วนะครับ
มัน
นี่ท่านอาจารย์ ท่านมียาที่สามารถช่วยให้ผมยาวได้ไม่ใช่หรือไงครับ
ถ้ามันมืดผมก็จะช่างมันไปก่อน
นั่นสินะดูเหมือนว่าข้าจะมีนะ
วาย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 ล่วงปะน่ะ
เอ๊ะ นี่ไง
โอเค
<laughs> อ้าปากของเจ้าสา เอ๊ะ นี่ศิษย์พี่ท่านท่านจะทำอะไรของท่าน จุดนะศิษย์พี่ท่าน ท่านจะทำกับข้าแบบนั้น ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วยข้าข้าแย่แล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
อ่า อย่านะ
ฉันไม่คิดเลยว่าเจ้าศิษย์น้องของเราจะมีรูปร่างหน้าตาที่น่ารักอะไรขนาดนี้
เออ นั่นแหละ เออ
มันน่าอายมากจนข้ารู้สึกว่าข้าไม่ก
โอเค
ผมนะสิทธิเกียรติ
อันสุดท้าย
ข้าเลยไม่เป็นไรหรอกนะสาวน้อยไว้พ่อคนนี้จะซื้อลูกอมหวานๆให้เจ้ากิน
อันสุดท้าย อันสุดท้าย
จากนี้ไปพวกเราจะไปที่นาเฉียและรอคฤหาสน์ชันแมนซันนายถอนนายถอนซุนซีหลงรายงานนายถอนมีผู้ชายคนหนึ่งนำลูกสาวของเขามาที่นี่เป็นการส่วนตัวและอายุของนางก็ราวๆกับนายหญิงขอรับหอจริงเหรอเชิญเขาเข้ามาได้เลย
ชืบ แค่นั้น โชค คืออะไร อะไรเนี่ย เอามานี่สิ โอเค เอา
พวกเจ้าโปรดตามข้ามาทางนี้ ท่านผู้มีพระคุณของข้า ได้โปรดรับการแสดงความเคารพจากข้าผู้นี้นายท่านแห่งตระกูลสุดด้วย
ช่างมันนะผู้ชม
เอ๊ะนี่พวกเขาทำอะไรกันเนี่ยหรือว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ข้าพาลูกสาวของข้ามาตามคำขอของพวกเจ้าแล้วหวังว่าพวกเจ้าคงไม่ลืมแน่นอนท่านผู้มีพระคุณข้าน้อยจะมอบเงินแสนหยวนให้กับท่านข้าไม่กินผู้ชายอย่างแน่นอนนำเข้ามานายท่านท่านใจเย็นก่อนเถอะนะครับเราจะต้องรับผู้หญิง
ผมจะเปิดประตูออก ประตูมันบั๊กช่างมันนะผู้ชม ผมจะขึ้นรถแล้ว โอ้ย เพราะไอ้แท่งเหล็กเนี่ยท่านผู้ชม
ก่อนจึงจะมอบเงินให้ได้
วะ
เอ๊ะนี่พวกเจ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ช่างมันเถอะนะข้าไม่สนใจกับการ
เอามันออกมา
ส่วนตัวของพวกเจ้าส่วนลูกสาวของข้า
ผมไปรถคันอื่นดีกว่า
เป็นเวลาสามวันแล้วหลังจากนั้นข้าจะมารับตัวของเธอไป
ผมจะไปรถคันนั้นแทน
ท่านอาจารย์ท่านท่านจะทิ้งข้าไว้แบบนี้ไม่ได้นะหยุดนะ ไม่มีพ่อคนไหนทำกับลูกสาวของตนเองแบบนี้หรอกนะอ๋อนี่เจ้าเป็นใคร
มันนี่ไป
ซุนเฉาเสียงลูกสาวคนที่สองของซุนซีหลง ตามข้ามาเจ้าจะต้องออกไปจากที่นี่เร็วเขาเอ๊ะสาวน้อยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเสียงเอ๋อส่วนพ่อลูกนั้นเขาเต็มใจที่จะทำแบบนี้นี่เป็นวิธีเดียวที่จะสามารถช่วยชีวิตของเจ้าได้นะลูกถ้าหากท่านไม่ได้รวมพวกเขาด้วยเงินจำนวนมากใครกันที่จะยอมปล่อยให้ลูกสาวของตนเองต้องตายฮะตายเหรอ
ผมเอาฟองน้ำก่อน ฟองน้ำ <laughs>
เป็นเช่นนั้นว่าท่าน
ปล่อยวาย
ใช่แล้วที่ท่านทำกับลูกสาวของข้า
ผมต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะ
หวานนะ เอาเลย
ผมว่า
จบมาเลยสาวน้อยเจ้าใจเย็นก่อนเถอะนะ
มันมัน น่าจะ ถึงแล้วล่ะ
ข้าอยากจะบอกเจ้าว่าเงินนี้
เวลานี้ เฮ้ย
คงไม่มีความหมายอีกแล้วตอนนี้พวกเรามาพูดถึงเรื่องนั้นกันเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สาเหตุที่เมืองเฉียวหวังไม่เหมือนเมืองเฉียวหวังก็เนื่องจากว่าสถานที่ตรงนี้มีเม็ดยาอันล้ำค่ามากมายบนเกาะลันเตาผู้คนในเมืองของเราหาเลี้ยงชีพด้วยการรวบรวมสมุนไพรเพื่อทำเม็ดยา
ชึบ ไปกันเลย
แม้กระทั่งใช้สมุนไพรเพื่อทำเป็นอาหารแต่แล้ววันหนึ่งโสมหยกสีม่วงสนินี้ปรากฏตัวบนเกาะรันเตาและอาจารย์ของข้าก็รับซื้อในราคาที่สูงและจำนวนมากแอบปล่อยปล่อยปล่อยข้านะคนในเมืองของพวกเราจึงขึ้นไปบนเกาะรันเตาเพื่อค้นหาโสมฮ่าฮ่าฮ่าจับข้าไม่ได้หรอกนะไอ้เจ้าพวกมนุษย์โลกแต่ทว่าเจ้าศพนั้นกลับมีจิตวิญญาณและมันสามารถวิ่งได้เร็วมากจนมองไม่เห็นแม้กระทั่งฝังที่อยู่ก็ตามและแล้วต่อมาเมื่อขุดผาสูงผู้คนขึ้นไปบนเกาะรันเตาและขุดภูเขาทั้งลูกพวกท่านเพิ่งขุดภูเขาทั้งลูกไปแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับลูกสาวของท่านด้วยแต่ท่านพูดมากไปก็ได้
What the
ด้วยความโลภของพวกเจ้าทำให้เทพแห่งภูเขา
What
วันที่สิบสองเดือนพวกเจ้าทุกคน
What อะไรเนี่ย
หญิงสาวมาถวายแก่เทพแห่งภูเขาถ้าไม่เช่นนั้นข้าจะปล่อยน้ำเข้าสู่เมืองของเจ้าให้หมดไม่เหลืออะไรแม้แต่สิ่งเดียวเห็นได้อย่างชัดเจนว่านี่มันเป็นความผิดของผู้คนทั้งเมืองแต่แล้วทำไมคนที่โชคร้ายจะต้องเป็นหญิงสาวเพียงคนเดียวด้วยเทพแห่งภูเขาเช่นนี้จะน่ารังเกียจมากเกินไปแล้ว
ผมจะไปทางนู้น เขาบอกไม่ต้องแฮกเกมก็ได้
เขาที่แท้จริง
แค่ใช้ฝาแค่ใช้ประตู
ถ้าเช่นนั้น
ห้อง
เป็นหน้าที่ของฉันฉันจะขึ้นไปข้างบนนั้นกับลูกสาวของฉันเองเห็นได้ชัดเจนว่า
วัด เอ้า มันเป็นอะไรอ่ะ เอ้า ฝาส้วมกู ต้องไปประตูนี้ มันไม่มีอะไรหรอกครับ ผมไปก่อน วัด เรามานี่เลย ผมไม่ได้ลอย แต่ผมเคลื่อนที่
สิ่งนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่สาวของข้า ได้เลยเจ้าไม่ต้องกังวลนะ เราจะช่วยเจ้าในการปราบเทพเขานั้นอย่างแน่นอน คนของฉัน ถ้าฉันไม่ได้เธอตาของฉันฉันจะยังเธอฉันยังเธอและรักเธอตลอดกาล เอ๊ะเจ้าทำเพลงอะไรของเจ้าระหว่างที่เรา เมื่อวานนี้น้องเขียนว่าหนังสือเล่มนี้กับข้าเขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกว่าในของเขาและตอนนี้ข้าก็กำลังฝึกอ่าน แต่ข้าไม่เข้าใจเลยว่าสิ่งอย่างนี้มันมีประโยชน์อะไร ในเช้าให้ข้าดูหน่อยสิข้ารู้สึกได้ว่าข้าเคยเห็นเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ได้จากที่ไหนสั
มันเป็นแค่เสียงในเกมนะท่านผู้ชมไอเกมนี้มันไม่มีอะไรหรอก ไอเกมนั้นมันไม่มีอะไรจริงๆผมดูในช่อง YouTube มานานแล้วไอเกมนี้มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีผีไม่มีอะไรหรอก อันนี้ผมจะไม่แวะก็แล้วกันนะ Why ผมแค่ดูนี่เฉยๆ อันนั้นก้อนหินนะครับท่านผู้ชม ผมขอช่างแบบนี้แหละ สำหรับคลิปในการเล่นเกม Roblox ครั้งนี้ยังไม่จบนะครับ พ่อ